อาสาพาชิม
สวัสดีค่ะ อาหารอร่อยที่ไหนในกรุงเทพเอ๋ยอาสาพาชิมค่ะ และในวันนี้นะคะ คนที่รักเค้กห้ามพลาดค่ะ เพราะเอ๋ยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านลานเค้กในเขตสะพานสูงนะคะ ซึ่งร้านนี้นี่มีเค้กหลากหลายชนิดจากเชฟฝีมือเยี่ยมค่ะ เดี๋ยวจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ตามเข้าไปชิมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเก่ง และนี่ก็คือคุณเก่งผู้จัดการร้านลานเค้กนะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ ข้างหลังเอ๋ยเค้กเยอะมากค่ะ มีหลายชนิดมากไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตผลไม้อะไรต่างๆนะคะ แล้วนี่วันนี้คุณเก่งจะแนะนำให้เอ๋ยรับประทานอะไรดีคะ
วันนี้ก็จะนำเป็นจะแนะนำเป็นตัวขายดีอันดับหนึ่งทางร้านนะครับ
ขายดีอันดับหนึ่ง
เป็นตัวนี้ฮะเครปเค้ก
เป็น
with berry sauce นะครับ
เครปเค้ก with berry sauce
ครับผมแล้วก็จะเป็นเมนู special ครับจะเป็น fudge บราวนี่เสิร์ฟคู่กับไอศครีม homemade ครับ
fudge บราวนี่โอ้โห แค่ฟังชื่อก็น่ารับประทานแล้วสำหรับเครื่องดื่มล่ะคะ
อ๋อวันนี้เมนูแนะนำจะเป็นเมนูแนะนำจะเป็นเสาวรสลิ้นจี่ปั่นนะครับ
โอ้โห ฟังแล้วก็สดชื่นทันทีอย่างนี้ขออนุญาตคุณเก่งจัดมาได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ
ได้เลยขอบคุณค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับเค้กที่เราสั่งไว้หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะ คุณเก่งไม่ทราบว่าชื่ออะไรบ้างนะคะ
ครับ ตัวนี้จะเป็นเครปเค้ก with berry sauce นะครับจะเสิร์ฟคู่กับ
เครปเค้ก ค่ะ
berry sauce เป็นสูตรของทางร้านเองใช่
เบอร์รี่ซอสอืมค่ะ แล้วส่วนตัวต่อมา
ตัวนี้จะเป็น fudge บราวนี่ครับเสิร์ฟคู่กับไอศครีม
อันนี้เป็นไอศครีม homemade หรือเปล่าคะ
ใช่ครับไอศครีมทางร้านทำเองเป็น homemade หมดเลยรวมทั้งเค้กด้วย
โอ้โห ทุกอย่าง homemade หมดเลย ได้ข่าวว่าเชฟเนี่ยชื่อดังเลย
เอ่อก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็จบจากเลอกระดองเบอร์ครับผม
โอ้โห ระดับเลอกระดองเบอร์นี่เอ๋ยเชื่อว่าต้องยอดเยี่ยมอยู่แล้วแหละฝีมือ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอชิมเลยนะคะ
ครับ
<laughs> ตัวแรกนะคะ อันนี้ละกัน อันนี้ต้องราดข้างบนใช่ไหมคะคุณเก่ง
ใช่ครับราดลงไปเลย
นะคะ โอ้โห นุ่มมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ ตักลงไป มีหลายชั้นมาก กี่ชั้นคะเนี่ยคุณเก่ง
ก็เกือบเกือบยี่สิบได้
โอ้โห เกือบเกือบยี่สิบชั้น ต้องใช้เวลานะคะเนี่ย แล้วอย่างเค้กทางร้านนี่วันหนึ่งทำกี่ชนิดคะ
ก็ของที่ร้านจะทำจะทำเค้กลงมาแบบเรื่อยๆอะครับผม
สดใหม่
คือก้อนต่อก้อนใช่ก็คือมีประมาณสามสิบกว่าชนิดอะครับ
ทุกวัน สามสิบ กว่าชนิด
ใช่แล้วก็ที่ทำสดอีกก็มีเพิ่มอีกก็คือสั่งสามารถสั่งทานได้ที่ร้าน
อือหือเยอะมาก
อืม
อ่ะ เดี๋ยวจะชิมแล้วนะคะ ชิ้นแรก เป็นซอสเบอร์รี่นะคะ เอาเลย
เป็นไงบ้างครับ
อืม นุ่มมากค่ะ มีความนุ่มนะคะ ความเย็นของเครป แล้วก็ตัวเบอร์รี่เนี่ยนะคะ มันเปรี้ยวหวาน สาวๆ น่าจะชอบใช่ไหมคะ
เออก็ขายดีอันดับหนึ่งของทางร้านนะครับ
ตัวนี้ best seller เลย
ใช่ best seller เลย
แล้วลูกค้าส่วนมากนี่เป็นใครคะ กลุ่มไหนเอ่ย
ก็เกือบเกือบทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยอะครับตั้งแต่น้องนักเรียนวัยทำงานอะไรเงี้ยรวมทั้งผู้ใหญ่ด้วย
อืม ค่ะ อืม เชื่อเลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ เนี่ยนะคะ อยากให้คุณผู้ชมได้ชิมมาก รสชาติมันแบบสัมผัสมันละลายทันทีเลยนะคะ อืม แค่ตัวแรกนะคะ ก็ฟินแล้วค่ะคุณเก่ง อย่างนี้ตัวต่อไปทานยังไงคะเนี่ย เห็นมี prop เยอะเลย
อ๋อตัวนี้จะเป็น fudge บราวนี่ครับจะเสิร์ฟคู่กับไอศครีม
ค่ะ
homemade แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่สดให้วิปปิ้งครีมและตัวจะเป็นซอสช็อกโกแลตนะครับตัวนี้จริงๆแล้วตัวบราวนี่อะครับจะเข้มข้นอยู่แล้วแต่สำหรับคนที่แบบเป็นคนที่ชอบทานช็อกโกแลตใช่ก็อาจจะราดใช่อาจจะราดซอสช็อกโกแลตอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ชอบทานช็อกโกแลตช็อกโกแลต lover เนาะ ราดได้ ถ้าอย่างนี้เอจะทานยังไงดีเนี่ย งั้นเดี๋ยวชิมตัวนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ตัวแรก ขอบคุณค่ะเป็นอะไรที่เข้มข้นมาก แล้วก็มีความเหมือนมันมีความหนึบๆอยู่ข้างในนะคะ รวมถึงตัวช็อกโกแลตชิพเนี่ยให้ความกรอบ เป็นกรุบๆอะค่ะ เหนียวๆกรุบๆ อร่อยมากค่ะคุณผู้ชม ทีนี้เราก็มาชิมตัวนี้กันนะคะ สำหรับมัทฉะนะคะ ไอศครีมมัทฉะนี่นะคะ คำนี้ครบเลย มีทั้งไอศครีม มีบราวนี่ ฟัดจ์ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วย ชิมกันเลย อืม <laughs> ฟินมาก <laughs>
ครับหลังจากที่ทานของหวานมาแล้วก็คุณลองทานของเปรี้ยวดูบ้างนะครับเป็นเครื่องดื่ม
ค่ะ ตัวนี้นะคะ
ครับผมใช่ทีนี้จะรสชาติจากหอมๆฮะออกรสชาติแบบเปรี้ยวๆหน่อยให้ความสดชื่นใช่เสาวรสลิ้นจี่อะครับ
ค่ะ เสาวรสใช่ไหมคะเป็นเสาวรส ลิ้นจี่
ปั่น
น้ำเสาวรสสดเลยนะคะ ปั่นลิ้นจี่ อือหือจริงเลยค่ะ ความหอมแบบหอมอ่อนๆน่ะออกมา ขอชิมเลยนะคะ
ครับผม
อืม
เป็นไงบ้าง
อืม สดชื่นมาก ความมันจะเป็นรสชาติของเสาวรสนำอะค่ะ แล้วก็ลิ้นจี่มันจะแบบหอมลิ้นจี่เบาๆ หวานหวานลิ้นจี่เบาๆอะค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าคุณผู้ชมคนไหนที่รักขนมเค้กชอบทานขนมเค้กเนี่ยห้ามพลาดที่ร้านลานเค้กเลยนะคะคุณเก่งคะถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากจะมาชิมเค้กอร่อยอร่อยแบบเอ๋ยเนี่ยมาได้ที่ไหนคะ
ครับ ครับ ครับร้านลานเค้กนะครับตั้งอยู่ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยสี่สิบสองครับ
ค่ะ
เขตสะพานสูงนะครับ
ในเขตสะพานสูงนะคะแล้วสำหรับ
ใช่สุขาภิบาลสาม
ถ้าเกิดว่าคนที่เขาอยากจะดูเมนูเค้กว่าเอ๊ะวันนี้มีอะไรแนะนำอย่างเงี้ยติดตามได้ที่ไหนคะ
เข้าไปติดตามได้ที่ Facebook ของลานเค้กครับ search ว่าลานเค้กเบเกอรี่ครับผม
ลานเค้กเบเกอรี่ง่ายๆเลยนะคะ
ใช่ครับหรือว่าถ้าไม่สะดวกก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ของทางร้านนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด แปด สี่ แปดครับ
ค่ะต้องบอกว่าเอ๋ยการันตีเลยนะคะว่าร้านลานเค้กเนี่ยเค้กหลากหลายรสชาติอร่อยจริงๆสำหรับครั้งหน้านะคะอาสาพาชิมจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารอร่อยที่ไหนในกรุงเทพติดตามกันได้ใหม่นะคะวันนี้เอ๋ยก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาสาพาชิม